เช่นแบบ
เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ คือทัชมาฮาลอย่างเงี้ยเขาเรียนเกี่ยวกับทัชมาฮาลเขาก็จำได้ว่าเขาเคยเดินแล้วข้างในจะเป็นแบบ มีผู้หญิงกับมีผู้ชายนอนอยู่แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปข้างในแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเออ แสดงว่าสิ่งที่เราทำมันก็อาจจะแบบมัน
ช่วย
มันช่วยอาจจะเป็น experience อาจจะเป็นอะไรที่ให้เขาช่วยจำในสิ่งที่เขาจะต้องเรียนในอนาคต
คืออยากให้เขาเรียนรู้ที่ว่ามันมันมันไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆนะทุกๆอย่างเลยเพราะว่าถ้าเอาจริงๆสำหรับสำหรับหนูเองหนูคิดว่าเขาถือว่าเป็นเด็กที่ ค่อนข้างสบายหนูอยากให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่ามันจะได้อะไรมาหรือคนอื่นได้อะไรมาหรือการที่เขาจะได้ ใช้ชีวิตแบบไหนอ่ะมันจะต้องมีการ sacrifice อะไรบางอย่าง
อืม
คือไม่งั้นสอนอย่างเดียวอ่ะไม่เห็นภาพ
เออ
แล้ว
อืม
คือพอพาเขาไปอ่ะ
เด็กๆว่ามันลำบากไหม
อ่ากำลังจะถาม
ไม่ ไม่
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอ
ลำบากแต่สนุก
น้าแพทอะพรุ่งนี้เลย ไม่มีทางเกิดขึ้นกับน้าแพทแน่นอน
ชวนไหมชวนนะแพทกับลูกไหม
แหมคิดว่า
ไป ไป
ไปไหมเอาเอาลูกนะแพทไปไหม
อย่า
เอา
เอาเอาลูกนะแพทไป
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคนฮะในแต่ละปีนั้นจะพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มถึง สาม ล้านคน และหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มก็คือพื้นเปียกหรือพื้นที่ลื่นนั่นเองครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra ครับนวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่น ที่ป้องกันพื้นลื่นได้ทุกพื้นผิว สัมผัสนุ่มไม่บาดเท้า ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง ไม่ทำลายพื้นผิวและร่องยาแนว เพราะว่าไม่ได้มีส่วนผสมของสารเคมีกัดกร่อน ช่วยป้องกันตะไคร่ราดำและแบคทีเรียอีกต่างหากครับ ที่สำคัญก็คือเคลือบพื้นผิวได้นานถึง หนึ่ง ปีจากการเคลือบเพียงครั้งเดียว ใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่บีบ มิสเตอร์ Safe Ultra ลงบนพื้น ใช้ลูกกลิ้งถูไปมาให้ทั่ว ปล่อยทิ้งไว้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกมากๆครับ แล้วในวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการตีสิบเดย์ของเราอยู่ นั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra ชุดนี้ ราคาปกติเราขาย สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เราขาย สองพันสี่ร้อย บาท แต่แถมอีกหนึ่งชุด เอาไปสองชุดแปลว่าชุดหนึ่งเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ถูกมากครับ ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยการกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน สี่ ห้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก แล้วก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เพื่อรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทาง ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผม วิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at มิสเตอร์ Safe ได้เลยนะครับ โปรอีกครั้งหนึ่งลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสี่ห้าดอกจันหนึ่งศูนย์กดสี่เหลี่ยมและกดโทรออกครับและก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ อย่ารอช้านะครับเพิ่มความปลอดภัยบนพื้นได้ง่ายๆด้วย มิสเตอร์ Safe Ultra ครับ
ชวนแม่แพทไปไหม
อ้าว
ลูกนะ ลูกน้าแพทชื่อเลซิ่งเดี๋ยว
เออ
อายุเท่า
ชวนเลซิ่ง
เอเดนนะลูก
เอาไหม
เอเดน
ได้ไหม
อ้าวไปเตะบอลด้วย
เอา
เออ
เออ
<laughs> เอาลูกน้าแพทไปเที่ยวด้วยกัน
เราเรา
เออ
ดีไหม
สตาร์ทเราสตาร์ททริปจากการลองไปขี่ม้าในคาเฟ่กันก่อนได้ไหม
ไม่ได
อ่ะอันนี้เป็น
้
โถ
ข้อเสนอเลยเราลอง
ต้องเข้าป่าก่อน
จะเข้าป่าก่อนพวกพวกเราไปเข้าป่าแล้วมีใครมีใครร้องไห้บ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
นี่ร้องไห้เป็นเรื่องปกติมากเลย
มี มี
เหรอ
นี่ไงคนเนี้ย
แต่ไม่ได้
เดน
โดนโดนหนามทิ่มครับ
อ๋อโอเคอันนั้นลองได้
อ่า
เอาเอาลองได้ลองได้หนามที่
แต่ความแจ๋วนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเดินไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยหนามแบบคือใส่รองเท้าแล้วมันขี้โคลนขี้โคลนแบบ
ติด
หัวเข่าอ่ะ
อืม
มันรองเท้ามันก็จมอยู่ข้างในแล้วเราก็คิดแล้วว่าโอ้โห ถ้าวันแรกรองเท้าหาย แล้วอีก
มันที่เหลือ
อีกที่เหลือนี่คือลำบากแน่เลย
เออ
เฮ้ยถือรองเท้ากันลูก
โอเชียนตัน
<laughs> คราวนี้เจอเสี้ยนอีก
เอา
เต็มเลยมันไม่ใช่เสี้ยนมันคือหนามเลยอ่ะ
ดาดา
ก็ต้องเอาเอามีดมานั่งแคะเท้า
ดาดานั่นน่ะ
แล้วอุ้มก็ไม่ไหว
ดาดาโดนสองสามอันแต่ไม่เอาออก
เออ ก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้เจ็ดวันเลยผมอ่ะ
หนองขึ้น
ดาดา
ตั้งแต่วันนี้ยังไม่เอาออกเลย
เออ วันนี้ยังอยู่เลย
พี่นั่นอ่ะ
จริงปะ
เป็นของ
กลืน
เนี่ย
ฝาก
ละลายไปแล้วลูกมันละลายไปแล้ว
จริงเหรอดาดา
ไม่เอาออกแล้ว ออกแล้วแต่อย่างเอเดนน่ะ ผมก็ต้องแงะให้ออกให้ก่อนใช่ไหม
อืม
เอาอะไรแงะก็มีด
อืม
พบขี้โคลนน้ำก็มีก็เอามีดแงะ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 มันก็เลือดมันก็ไหล
โอ้ติดเชื้อดิ
ก็ให้เดินไปเลยครับก็เดี๋ยวเขาก็เดินในขี้โคลนเดี๋ยวไปถึงพวกนี้เป็นหมอไง
เนี่ยออกเอง
นะเอาใบมงใบไม้ถูทาทา
เออจริง
หาย
ใช่โอ
แม่
้
แม่แม่ได้มีบอกดาดาหรือเรา เราดูจอยไปกับสามีเรามากเลยนะเรามีคัดค้านกันไหม
ไม่แต่ว่าทุกครั้งอ่ะก่อนที่เราไปอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะไปเราไปเลยมันมันมีการทำการบ้านความปลอดภัยคนหรือว่าเกิดเรื่องอะไรเราจะต้องทำยังไงมันมีแผนข้างหลังเต็มมากเลยคือถ้าสมมุติว่า
อืม
ก็ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆปะถือเป้ใบหนึ่ง
เกิด ไป <laughs> ใช่
อ่า
เออเออเออ
แต่มันก็อาจจะเกิดีเหตุ
มันมันม
ไม่คาดฝันที่เขาเรียกอุบัติเหตุ
ใช่ใช่เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
ก็นี่ไง
เป็นไปได้หมดเลย
มานี่ก็เป็นไปได้เดินตกบันไดก็อุบัติเหตุได้
น้ำก็
แต่ตรงนี้มันใกล้โรงพยาบาลไง
เนี่ย เออ
เซนต์หลุยส์กรุงเทพคริสเตียนไง
อันนี้เรานอนบ้านหมอเลยเนี่ยหมอ
หมอผี
เขาเรียกว่าชามานชามานเขาเป็นหมอเขารู้จักแบบใบไม้อะไรอย่างนี้
อ่าเป็น
แต่ว่าข้างในที่เราถือไป
อ่า แต่ผมก็ถือเนี่ยยาเต็มกระเป๋า
ถือยาถืออะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย
<laughs> ยาเต็มกระเป๋าเลย
อ่าที่สำคัญก็คือเนาะยาแก้
เออก็ต้องมี
ครับผม
ไข้เอ่อมาลาเรีย
basic basic จริงๆแล้วมาลาเรียเนี่ยคนเข้าใจผิดเยอะนะครับมาลาเรียมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นในในในป่าครับผมก็เพิ่งรู้ครับ
อืม
เขาบอกว่ามันในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้บ่อยกว่า
เอ้าเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคจาก
จากยุง
ยุงครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องไปกิน
เออ
เอ่อเลือดของคนที่อาจจะ
เออ อ่าเป็น
ป่วย
เป็นเชื้อโรคนี้ใช่
ตัวอืมอืมอืมอ่าอ่า
มีเชื้อโรค
เออผมมาเข้าใจมาตลอดว่าเออเดี๋ยวเข้าป่าเป็น
ใช่
ต้องเป็นอ่า
มาลาเรียเป็นอะไรแน่เลย
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ว่าก่อนก่อนไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะโทรถามหมอละหมอเราจะไปแถวททวีปนี้แถวนี้อย่างนี้เราต้องป้องกันฉีดอะไรก่อนไหม
ใช่ ป้องกัน <laughs> ฉีดตลอด
วัคซีนหรืออะไรหมอเขาก็จะรู้ก่อนแล้วว่าอ่าบ้านนี้จะไปนี่อ๋อต้องป้องกันอันนี้ฉีดอันนี้ก่อนนะเพราะว่าตรงเนี้ยมีความเสี่ยงที่เราจะสามารถเป็นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยมันถึงบอกว่าก่อนไปพวกหนูก็แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
ทำการบ้าน
ทำการบ้านกันก่อนเพราะว่าก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือน
ประมาณหนึ่งใช่ครับผม